บทที่สิบห้า สิริธิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสะ มหาปะมหาปุริสรักข นานุภาเวนะ อาสีตยานุพชัต อาสีตยา นุพยัญชนะ พยัญชนะนุภาอัต อัตถุตระ สัตต มังคลานุภาเวนะฉันพันนะ รังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปาระมิติตานุภาเวนะทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา รติ รมิตานุภาเวนะศีล สมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเย ยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะ นวโล กุตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐังสมัต อัฏฐังสมาปัตติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญา ณานุภาเวนะทัสสะละพายานุภาเวนะสภา ยุตายา นานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะ โสกุปัตถ วะทุกขโม ทุกขโทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตตวัสสะชี เวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาส ปัป พตวนะภูมิทังมา มหาสมุทธาอารักขตาเทวตาสหาตุมเห อนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเต นักขันตยัคขะ ภูตานังปา ปาปัคขหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะ หัต หันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขะภูตานังปาปัคข หะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตยัคขะภูตานังปาปัคขหะนิวารณา ปริตตัสสา นุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก อตีตัง อตีตังนา นาวาขเมยะนัปปติกังเข อานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึง สิ่งที่ล่วงแล้วไม่ ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะยะ ยะทะ ยะทะตีตัมปิหินันตังอัปตัปปัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ยังเป็นสิ่งที่มาไม่ถึง ปุจจปนานัจจโยธัมมังตัตถะตัตถะ ตัตถะ ตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปตัง วิทามะ นูพลุหยา ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอ ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกปัชชา มรณังสุเวพึงทำความเพียรในวันนี้แหละ ท่านเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตหะ มหาเสเนจะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่ เราทั้งหลายเอวัง วิหาวิ เอวัง วิหาริ มาตาปิอโห รัตตมะตันติตัง ตังเวภัทเถ กรัตโตติสันโตอจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่ขี้เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลผู้มีราตรี หนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด ชราธัมโมหิ ชรังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิ เยหิมา มนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือ ว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของที่เรารักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโมหิ กัมมทายโย กัมมโยนิ กัมมพุทธัง กัมมพันธัง กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม และมีกรรมเป็นผู้อาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวาตัสสะทายาโย ภวิสสามิ เราจะทำกรรมใดไว้กรรม เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะได้เป็นทายาท เราจะได้ทายาทเป็น คือว่าจะรับใช้ผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเว ขีปตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ
สา